อ่ะ มา สวัสดีครับผมผมนิวจากช่อง YellowHead นะครับแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นคลิปเล็กๆสั้นๆละกันนะครับต้อนรับปีใหม่ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเก็บเจ้าตัว minifigure นะครับแล้วก็ตัว Polybag คือต้องบอกก่อนว่าไอ้วิธีเก็บ minifigure เนี่ยจริงๆมันก็มีหลายวิธีเนาะมันก็จะมีตั้งแต่การใช้กล่องที่เหมือนกับกล่องใส่พระครับเป็นช่องช่องช่องเล็กๆเป็นกล่องใส่พระเออหรือสองก็คือเป็นกล่องที่ทำโดยทาง lego เองก็อันนี้ก็จะราคาสูงหน่อยคือถ้าเก็บ minifigure ปกติอ่ะมันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันก็จะแค่ตัวเล็กๆตัวเดียวนะครับก็ใส่ตามช่องไป ทีนี้ปัญหาคือผมอ่ะเก็บตัว polybag เป็นซองๆด้วย ไอ้เจ้าตัว polybag อ่ะมันก็จะมีทั้งตัว minifig แล้วก็มีพวก prop พวกฉากอะไรพวกเนี้ยปัญหามันก็เลยเกิดครับมันใส่ไม่ได้มันใส่ไม่พอเพราะมันเป็นแค่ช่องเล็กๆช่องเดียวผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีเก็บ minifig กับ polybag ด้วยสิ่งนี้ครับ กล่องนี้นะครับสำหรับใครที่เก็บพวกกาชาปองอยู่แล้วเนี่ยหรือแบบพวกโมเดลตัวเล็กๆอยู่แล้วเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับผมหาซื้อได้จากพวกร้านหกสิบบาทคือเจ้าตัวกล่องเนี้ยเท่าที่ผมดูนะมันจะมีอยู่ประมาณสามไซส์หลักๆนะครับก็คือไซส์นี้ไซส์เล็กสุดนะก็มีไซส์กลางนะครับแล้วก็มีไซส์ใหญ่ซึ่งไซส์ใหญ่ตอนเนี้ยที่ผมเห็นเนี่ยมันจะมีสองแบบด้วยนะมันจะมีแบบยาวแล้วก็จะแบบสั้นลงมาหน่อยแต่ว่ามันจะกว้างขึ้นแล้วก็ตัวฐานเนี่ยมันจะมีทั้งแบบเป็นชั้นเดียวกับสองชั้นนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีนะครับผมก็คือเทปสองหน้าครับผม อ่าเทปสองหน้าเนี้ยผมแนะนำของ สาม เอ็ม นะเพราะว่าหนึ่งคือมันค่อนข้างเหนียวนะครับสองคือเวลาแกะแล้วมันไม่ทิ้งคราบกาวเผื่อเราแบบย้ายที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็ไม่ทำให้ตัว minifig เราอะเสียด้วย อ่ะโอเคเดี๋ยวลองไปดูว่าแบบพอใส่แล้วเป็นยังไงนะ เรียบร้อยครับก็นี่ครับง่ายๆเลยนะครับก็ติดแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นจากตัว Lego City National Geographic ใครยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถกดดูย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคือพอใส่อย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบจัดท่าจัดทางให้มันเนี่ยได้ง่ายนะครับแล้วก็เก็บง่ายแล้วก็ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมเก็บตัว minifig นะครับอ่าอันนี้จะเป็นสองชั้นนะเป็นสองชั้นมันยืนสองชั้น นี่ก็สามารถเอามาเก็บแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า minifig บางตัวครับ มันก็จะมีเหมือนกับเป็น prop มาเนาะ คือเราก็สามารถเอา prop เนี่ยมาจัดท่าให้มันสวยๆได้ หรือถ้าเป็นไซส์ใหญ่หน่อยเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็มาจาก คลิปที่เป็นตัว Star Wars Advent Calendar นะครับ ยี่สิบสี่ gift ก็สามารถเอามาจัดเรียงเข้าเป็นอย่างนี้ได้เหมือนกันก็สวยดีนะครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็ลองไปทำตามดูได้นะ ง่ายๆเลยก็แค่ซื้อกล่องกับซื้อเทปนะครับ มาติด ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่ง ก็ช่วงนี้นะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ